สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับป๊อปคอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปคอนก็พามาในเกมนะคะ น้องหนูแห่งโชคลาภของเรานั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเด้อเกมนี้ เออเดี๋ยวเรานะคะ เคยแตกแตนเกมนี้มาแบบ อือหือ เวอร์วังอลังการอะเคยแตกมาแบบจุกๆแล้วนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งว่าจะแตกเหมือนเดิมหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่ารอบที่แล้ว เล่นล่าสุด น่าจะนานๆมาแล้วอะ ขอไป ที่เบสสามบาท งบสองร้อยเท่านั้นเองนะรอบนี้ คือแบบว่ามันดีตรงที่ว่า มันหมุนจนกว่าเราจะได้อะทุกคนนึกออกปะ นี่ไง เวลามันเข้าฟรีอะ มันหมุนจนกว่ามันจะได้อะมันไม่เสีย โอ้โหสวย โอ้โหสามร้อยโอ้โหแม่เบ็ดสามบาทนะเนี่ย นี่เบ็ดสามบาทนะมาเร็วอยู่นะเอาจริงแตกสามร้อยนะดอกเมื่อกี้ เมื่อก่อนเคยเล่นหนูแล้วติดใจนะแล้วก็ห่างหายไป สักแป๊บหนึ่งโอ้โหสวย โอ้โหสามร้อยอีกแล้วนะสามร้อยอีกแล้วนะทุกคน ปังอะไรขนาดนั้นนะ อืมน้อง น้องมาแบบนี้เลยเหรอ ตัวนี้น่าจะแพงสุดป่ะในเกม แตกทุกดอกเอาดิ แตกทุกดอก <laughs> ดูดิทุกคน โอ้โหต้องยอมนะต้องให้แล้วนะเอาจริง มาทุกดอกอะ วายมาแบบเต็มช่องทุกดอกอะห้าร้อยสิบบาทเอาสิ เอออันนี้แค่เบ็ดสามบาทนะทุกคนย่อมย่อมเท่านั้นเอง <laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยเด้อ น้องๆหนูๆไม่ควรเล่นตามนะดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงได้นะคะ นี่ไง หมุนไปดี หมุนไปดี จนกว่าจะได้ตัวแพงอ่ะ โอ้โห ได้ถั่วนะ โอ้โหถั่วเก้าบาทเหรอทุกคน บ้าไปแล้ว ถูกขนาดนั้นเลยเชียว อืมหนูกินถั่วโอ้โห ดอกนี้ อะไรจะต้านล่ะ ดอกนี้โอ้โหไม่อยากกดสามร้อยเอาจริง นี่ ร้อยยี่ โอ้โห ทุกแนวทุกแถวทุกลาย แตกทุกลาย สามบาทนะ จะบอก จะบอก โอ้โห ยอมจริง ห้าร้อยสิบบาท แม่ สองพันหกแล้วนะ เอาจริง งบเท่าไหร่เองอ่ะ สองร้อยเองอ่ะ โอ้ย ใครยังไม่เคยเล่นเคยลองเกมนี้นะ ต้องตำแล้วนะ อ๋อ มันหมด อ่ะ ไปหนักๆเลย เอาจริง ไปหนักๆเลยดีกว่า อุ้ย สามสิบเลยเหรอ โอเค สามสิบก็ได้ ไปสามสิบก็ได้นะ แต่อีก โอเค หกร้อยไปดิ หกร้อยไปดิ อืม ไม่มา <laughs> กดดูเลยอะ อือหือ โอเค หกร้อยสิบแปดบาท ยังไม่เจอดอกหนักๆเลยนะ เบ็ดสามสิบอ่ะ อ๋อ ไม่มาอีกละ กดเทอร์โบเลย โอเค มาแต่แบบดอกธรรมดานะ อ่ะ รอบนี้ขอแตกๆ รอบนี้ขอแตกๆเลยแล้วกัน โอเค เก้าร้อย อื้อหือ ฟรีมาอีกแล้วนะ โอเค เท่าเดิมปะ เท่าเดิม เก้าร้อย ใครอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะ ทุกคนคอมเมนต์ได้นะ อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดู โอ้โห ดอกนี้ สามพัน เออ ขอแตกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มเบ็ดละ มีทุนละ โอ้โห ห้าร้อยเลยปะ สิบหมุนพออะ ให้ห้าร้อยสิบหมุนพอ แตกเปล่า โอ้โห โอ้โห เบ็ดห้าร้อยไม่แตกอะทุกคน โอ้ กดเทอร์โบไม่ได้เลย เอาดิ เบ็ดพันไปเลยดิ โอ้โห หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย เอาจริง โอ้โห สองหมื่น เมื่อกี้จะหมดแล้วนะ โอ้โห ล้อเล่นปะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ก็คือจะหมดแล้วนะ เอาจริง เบ็ดพันอะ แทบร้อง แทบร้อง ถ้าเมื่อกี้ไม่แตกสองหมื่นอะ เออ แต่อีก โอ้โห ขออีกสักทีสองทีน่าจะไปแล้วนะ โอ้โห เกือบหมดตูดนะ เมื่อกี้เบ็ดพันอะ เหลืออยู่แค่พันเดียวเอง เข้าเฉยอะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว scatter ฟรีมาแล้ว แต่แค่รอบเดียวเองนะ โอเค แตกๆไปที่เท่าไหร่ โอ้โห เยอะซะด้วยสิ สามหมื่นไปเลยครับ จุกๆ โอเค ทุกคน แตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับน้องหนูนะ ใครที่อยากจะตามนะคะ ตามป๊อปคอร์นได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ตามมาได้ ป๊อปคอร์นมีกลุ่มด้วยนะ แจกเครดิตทุกทุกวันด้วย เออ สำหรับใครที่อยากจะตามนะ ฝากกดเข้ากลุ่มด้วยนะ ก่อนจากกันไปนะคะ ป๊อปคอร์นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเนาะ โอเค อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ